ซี วันนี้พี่ซีทำอะไรครับ ตัดเล็บเหรอ
หนู
ตัดเล็บ ตัดเล็บเหรอลูก มาม่าตัดเล็บให้เหรอ
ได้ได้ได้
ไหนไม่ไม่อมมือสิ
ไหนใกล้เสร็จแล้วลูก
ใกล้เสร็จแล้ว
อย่ากระดุกกระดิกเดี๋ยวตัดเนื้อ
ไหน ไหน
โอ้ย
เออนั่นแหละเดี๋ยวตัดเนื้อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไหนดูดู มาม่ายิ้มหน่อย
โอ้ย โอ้ย
แป๊บหนึ่งใกล้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง นี่อีกนิดเดียว ไหนมามาทำให้ อย่าดึงนะ เดี๋ยวมันตัดเนื้อนะ เดี๋ยวเจ็บโอ้ยนะ
เออ
แป๊บเดียว
มานอนดูไหนนี่มาดูตัวเองเร็ว เช่ครับ เชียงกันดูตัวเองครับ นี่ นี่ไงดูดู
ไหนไหนมามาดูดิ
ต่อย
เออ นั่นน่ะถอยถอยนี่ไงมาม่าทำให้ นี่มาดูใครมาดูใครเร็ว มาดูใคร เอ๊ะ อ่ะนอนลงกับมาม่านอนลง เออ
อันนี้เสียงเพลงนะ เสียงเพลงเปิดให้น้องฟังอยู่นะเนี่ย
ไหนไหนอย่าดีดมันโดนท้องมามะ
ยิ้มรอก่อนแล้วยิ้มรอก่อนครับ ทีนี้ยิ้มรอก่อนครับหัวเราะด้วยหัวเราะด้วย
แม่
เออ ไหนไหนทีนี้แว่เลยแล้วลิ้น
แม่
ไดโนเสาร์
ว้าว
ไหนมามาแลบลิ้นหน่อย แว่ไหน ชนิดไดโนเสาร์
โอ้
เอาเว้ยเหรอ
เปียก
ฮะเฮ้ยเฮ้ยดูดู อู้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวเล็บมันยาวเดี๋ยวเสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ่ะเดี๋ยวมาม่าให้ดูแน่ มีใครบ้าง บอกมาม่าดิมีใครบ้าง ในในรูปมีใครบ้าง มีใครบ้าง ไม่ เดี๋ยวมันฉีก เล็บมันจะฉีก แป๊บเดียว อดทน น่ะน่ะเล็บฉีกเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ดึงไม่ออกเลยเห็นไหมเนี่ย
โดนจับตัดเล็บอยู่ โอเคตัดเล็บเสร็จแล้วครับ